แปลไทยด้วยเพจ Manhua love ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ที่บ้านมีแค่ไปเยี่ยนและพี่ชายของฉัน คุณนาที่หลังจากนี้ถ้าคุณบอกว่าซ้ายฉันจะไม่มีทางขวาแน่นอนเลย ฉันจะเชื่อฟังคุณ ทำไมถึงได้สติขึ้นมากระทันหันกันล่ะเนี่ย เพราะฉันกลัวคุณจะแยกส่วนฉันเป็นศพนะสิ ส่วนของที่บ้านคุณใหญ่ขนาดเนี้ยสามารถฝังอวัยวะชิ้นหนึ่งของในระยะ10 เมตรได้เลย สวัสดีครับคุณอา คุณอาเซอร์ พาย เทียนเทียนทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ที่ไปเย็นเรียกดีๆหลานน้อยยังไม่ได้ตอบกลับเลย ตอนนี้ไม่เรียกก็ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเข้าไปกันก่อนดีกว่าค่ะ โจทินเฉียนเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ทำไมเธอถึงมาคบกับคุณอาของฉันได้ ปล่อยฉันนะนายกำลังทำฉันเจ็บนะ เทียนเตียนเธอนอกใจตอนนั้นเพราะว่าฉันเมาเลยเลอะเลยเธอต้องเชื่อฉันนะ คนที่ฉันรักมีแค่เธอคนเดียว นายทำมันลงไปแล้วนายคิดว่าพอตื่นขึ้นมาเช้าอีกวันนะเรื่องที่ทำมันจะหายไปงั้นเหรอ เทียนเทียน ทั้งหมดนี้ใครเป็นคนทำ ฉันเอง โจจิงเทียนเธอรักฉันบ้างหรือเปล่า ฉันรัก อาของนาย ที่ไปเย็นเรียกเธอสิ คุณอาสะพ้าย จีกระดูนั้นทำไมรีบไปล้างมือเตรียมทานข้าวเย็นได้แล้ว พ่อของชี่ไปเย็นพี่ใหญ่ของชี่เฉิง รับไปสิน้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่ต้องหรอกค่ะนี่มันจะรับได้ยังไงกัน ในเมื่อศิษย์พี่ใหญ่ให้แล้วก็รับไปเถอะนะวันหลังร้อยไปเยี่ยมแต่งงานพวกเราก็ใส่คืนกลับไปให้มากกว่า นิสัยของเสี่ยวเจียค่อนข้างนุ่มนวลนายอย่าใช้ข้อนี้รังแกเธอละ นิสัยนุ่มนวลเลย จะให้ทำร้ายเธอก็ไม่ทันแล้วนะ รวยแล้ว คนเห็นเก่งเงิน ครั้งแรกเกี่ยวลาเทียนประธานที่มีท่าทีแบบนี้ พรุ่งนี้เตรียมสำเนาทะเบียนบ้านไปสมัครกิจการพลเรือนกันนะ โอเคไหม ไม่ได้ พรุ่งนี้ฉันมีธุระ จะมีธุระอะไรเหรอ พรุ่งนี้ฉันต้องไปเรียนนะสิ เธอเรียนที่โรงเรียนไหนกัน วางแผนอยากกลับไปเรียนใหม่อีกที่โรงเรียนอนุบาลเลย เป็นนักข่าวก็ต้องไปโรงเรียนเพื่อตามขุดข่าวอยู่แล้วสิ คุณอย่าลืมไปสิ ฉันขึ้นข่าวหน้าหนึ่งได้ เพราะว่าถูกคุณวางแผนไว้ อีกนิดก็เกือบจะกระทบต่อการงานของฉันแล้ว ฉันไม่อยากไปบ้านของคุณ ฉันอยากกลับไปบ้านของตัวเอง งั้นฉันจะนับ1 ถึง 3 1 2ได้เดียงสามมาก ฉันรู้ในเหตุผลของการแสดงต้องแสดงให้เนียน ดังนั้นฉันอยู่ที่นี่กับคุณก็ได้ แต่ว่าพวกเราต้องตกลงสัญญากันให้ดีก่อน ฉันไม่สนใจไม้กระดาษเล็กๆแบบเธอหรอกนะ ฉันหุ่นยังไงคุณไม่รู้แล้ว <laughs> เอาช่างเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปเรียน รีบเข้าไปกันดีกว่า อนาคตยังอีกยาวไกล สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อโจจินเถียน ดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นเพื่อนกับทุกๆคน นักเรียนโจจินเถียนตัวเบียที่ว่างนั่งได้เลยนะจ๊ะ หาเจอแล้ว สวัสดีจ้ะ ฉันเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะคนใหม่ของเธอนะ เธอไม่ต้องไปยุ่งกับหล่อนหรอก หล่อนเป็นสัตว์ประหลาด คุณทำอะไรเนี่ย มาตอนนี้หน่อยสิ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ได้ ฉันมาตรวจห้างของตัวเอง แล้วเธอล่ะ บอกว่าต้องเข้าเรียนไม่ใช่เหรอ เอาทะเบียนบ้านมาหรือยัง ยัง งั้นไปเอาที่คอนโดของเธอตอนนี้เลย ไม่ได้เดี๋ยวฉันต้องกลับเข้าไปเรียนที่โรงเรียนแล้ว หัวหน้าแผนกคนนั้นดุมาก ไม่กลับไปเอาก็ได้งั้นเธอเขียนรีวิวบุ๊กเล่มหนึ่งเหมือนตัวอักษรให้ฉัน บ้าบออะไรกันอีกล่ะ เด็กน้อยต้องห้ามโกหกนะ โจจินเถียนไม่อนุญาตให้แอปร้องไห้ โจจินเถียนเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันแค่ออกมารับลมนะ คนนี้คือใครกัน น้าเล็กของฉันเองอย่ามาโป๊แตกต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นของฉันเด็ดขาดนะ ฉันต้องสืบหาข้อมูลอยู่ เทียนเถียนบ้านของเราไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ และจากนี้ต้องรบกวนพวกเธอดูแลให้ดีด้วยนะ ได้ค่ะ งั้นหลานรักของฉันไว้เจอกันตอนเย็นนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ตอนกลางวันฉันเน้นย้ำกฎในห้องเรียนในทุกๆคาบไปแล้ว เธอกล้ายังไงมาเล่นโทรศัพท์มือถือในห้องเรียนอีก หัวหน้าแผนกคะ ตอนกลางวันฉันไม่อยู่ในห้องเรียนอีกอย่าง ฉันเพิ่งหยิบโทรศัพท์ออกมายังไม่ได้เล่นเลย เธอไม่ได้คิดตบตัวความผิดของตัวเองตั้งแต่แรก แต่ยังต่อปากต่อคำกับฉัน นี่เธอไม่ได้เป็นนักเรียนประจำชั้นใช่ปะ เลิกเรียนแล้วเรียกผู้ปกครองมาจะด้วย จะได้ผู้ปกครองได้ยังไงล่ะ น้องเตียนพ่อแม่ของเธอไม่ว่างมาเหรอ พ่อแม่เหรอ ยายสัตว์ประหลาดเห็นว่าข้างนอกมีคนกำลังตะโกนลาดตระเวน ทำไมไม่เรียกน้องเตียนเถียนหน่อยล่ะ เฮ้ยไม่ต้องโทษเธอหรอก นี่เป็นความผิดของฉันเอง ฉันไม่ควรหยิบโทรศัพท์ออกมาตอนเรียนอยู่แล้ว สมกับเป็นน้องเถียนของพวกเราจริงๆ หน้าสวยแต่ไม่ใจดีอีก หัวหน้าแผนกได้จะไปแล้วมั้ง ฉันจะไปโทรศัพท์ตอนนี้แหละ คุณอาจี้ตอนนี้ก็สะดวกหรือเปล่า มีเรื่องอะไร ก็วันนี้ไม่ทันได้ระวังเลยทำผิดกฎนิดหน่อยนะ ตอนนี้หัวหน้าแผนกให้เรียกผู้ปกครองมาหา โจจินเตี๋ยเธอนี่มีความสามารถจริงๆ นาจี้คะ ตอนนี้คุณว่างหรือไม่ว่างกันแน่ เธอคือใครล่ะ ฉันคือใครเหรอ ฉันก็ภรรยาหัวหน้าสิ ฉันขอร้องแล้วคุณนะ ที่แสนดีของฉันตอนนี้ คุณควรมาช่วยฉันหน่อยแล้วล่ะ หลังจากนี้ฉันจะทำตามที่คุณขอร้องเลย โอเคมะ ให้ฉันเป็นวัวเป็นม้าอะไรก็ได้ จะเห็นว่าคุณยุ่งมากแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนโจคุณต้องใส่ใจเธอให้มากกว่านี้ คุณว่าตอนนี้เธอผิดกฎเล็กน้อยๆของโรงเรียนแต่คราวหลังถ้าเกิดในสังคมล่ะ คุณใจที่ไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นเกียรติมาเยี่ยมถึงที่ดี ถึงไงนักเรียนโจก็เป็นนักเรียนที่ดีคนหนึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการตักเตือนเธอเล็กๆน้อยๆเท่านั้น <laughs> เด็กน้อยดื้อมากลำบากคุณแล้วล่ะ คุณว่าเรื่องที่จะสนับสนุนโรงเรียนในปีนี้ อยู่จะตายอยู่แล้วเนี่ย รายละเอียดค่อยมาคุยกับฉันวันจันทร์ที่ย่าหือก็แล้วกัน
คุณอาจี้ขอบคุณที่ยอมทิ้งเรื่องยุ่งๆเพื่อมาแก้ปัญหาให้ฉันนะคะ ถ้าหากต้องการอะไรขอร้องให้รีบบอกมาได้เลย
ถ้าไม่อยากขออะไรอย่างอื่น เพียงแต่รบกวนคุณดูจูหาเวลาว่างมาจดทะเบียนสมรสกับฉันแค่นั้น
ไม่ใช่สิ
ฉันโทรหาคุณหนึ่งสายไม่ถึง10 นาทีคุณก็มาถึงแล้ว จริงๆแล้วคุณอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนรอฉันใช่ไหม วันมะรืนอีก2 วันฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัดไม่อยู่ที่บ้านเธอต้องเชื่อฟังหน่อยนะ อีกอย่างรีวิวบุ๊ก10,000 ตัวอักษรอย่าลืมซะละ
ช่วยด้วยลืมไปเลยว่ามีเรื่องนี้ด้วย สถานการณ์ก็เป็นแบบนี้ล่ะ
โจจินเทียนทำไมเมื่อก่อนฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอเชื่อฟังขนาดนี้ฉันให้เธอไปนอนกับนาเล็กเธอก็ไปจริงๆเยี่ยม ไม่ได้นอนเปล่าๆด้วยนะพวกเรายังต้องเซ็นข้อตกลงแต่งงานกันด้วย <laughs> ป๊อก ก็ไปถึงผู้ชายที่มีค่าตัวแสนล้านเชียวนะ แค่ว่าเธอนอนกับเขาครั้งเดียวก็ก่อนแต่งงานเนี่ยนะ สมองเธอมีหรือเปล่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าเขามีจุดประสงค์ยังไงอะ จะสนทำไมว่าเขามีจุดประสงค์อะไรยังไงฉันก็มีเจตนาไม่บริสุทธิ์อยู่แล้ว ไม่ได้จับปิ้งมานานแล้วไม่พูดแล้วล่ะพวกเราออกไปเดินเล่นกันดีกว่า จะว่าไปแล้วเธอรู้แค่ว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อลีเหวินหญิงอย่างอื่นไม่รู้เลยสักนิด ใช่เธอค่อนข้างปิดกั้นตัวเองมากฉันไม่รู้ว่าควรจะเข้าใกล้เธอยังไงดี หอมจังสวัสดีค่ะฉันขอหนึ่งอัน คุณย่าคะหนูเอาซอสมาแล้ว เสียงนี่มัน หญิงหญิงร้อนนะมัดผมหน่อยเถอะ ลีเหวินหญิงจริงด้วย ได้แล้วจ้ะสาวน้อยขอบคุณนะคะคุณย่า ฉันมียางมัดผมนะ เธอไม่เหมือนกับคนอื่นเลย คนที่ไปแล้วทิ้งข้อความให้ฉันเขียนรีวิวบุ๊กอีก ถ้าเขียน10,000ตัวอักษรมือของฉันได้สั่นคล้ายกับปาร์กินสันแน่ เฟซไทม์ ทำไมเหรอ คุณนาจี้คะขอร้องคุณสักเรื่องได้ไหมเอ่ย รีวิวบุ๊กฉันส่งแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมรับรองว่าจะทำมันให้เสร็จ ได้ คุณนาเล็กฉันรักคุณ ประธานจี้หลานสาวของคุณเหรอน่ารักมากเลยทูด ทีนั้นมีคนอื่นด้วยเหรอ ใช่กำลังตกจริงกับเรื่องโครงการ เออปิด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  <laughs> ภรรยาของฉันเองเลย ไม่สนใจแล้วสุภาษิตกล่าวไว้มือที่ยื่นมาไม่ตบคนที่ส่งยิ้มให้ ฉันเชื่อว่าถ้าเลียแข้งเลียขาได้ดีฉันไม่เชื่อว่าที่เฉินจะทำให้ฉันลำบากใจ คำพูดยอคน ต้นหยกเล่นลมหนุ่มหล่อสุดเก๋ดวงดาวแพรวพราวระยับสุขดังทะเลตะวันออก กันลอกวางกันลอกวาง เยี่ยม ส่งผ้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว นอนจนถึงตอนนี้เลยเหรอ ตื่นแล้วสินะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว อธิบายมาหน่อยสิ แย่แล้วตอนก๊อปปี้แล้วแปะลงไปไม่ได้ดูรายละเอียดใครมันขาดศีลธรรมเบอร์นี้เนี่ย คุณนายจี้คะฉันไม่ได้เป็นคนเขียน เธอไม่ได้เขียนเลย คุณนายจี้ฉันทำเรื่องผิดแล้ว ครั้งนี้ไม่มีข้อยกเว้น ผมได้ผ้าดีๆเดี๋ยวฉันจะพาออกไปข้างนอก ไปดินเนอร์กันเหรอ นอกจากทานข้าวแล้วสมองของตัวยังมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย แต่เวลานี้ถ้าไม่กินข้าวจะออกไปทำอะไรอีกล่ะ ไปบ้านของเธอออกตระเวนบ้านแล้วสิ ฉันช่วยลาหยุดที่โรงเรียนให้เธอเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปสำนักกิจการพลเรือนก็พอดีเลย คุณใช้เหตุผลอะไรช่วยลาหยุดให้ฉันงั้นเหรอ การลาหยุดของเธอฉันให้ผอ.เป็นคนอนุมัติไม่ต้องมีเหตุผล พวกรุ่นอย่างพวกเธอนี่จริงๆเลยเอาแต่เรื่องแต่งงานเป็นเรื่องเล่นไปได้ คุณป้าคนนี้อ่านใจคนออกเหรอ เธอถึงดูออกว่าพวกเราไม่ได้แต่งงานเพราะรักกันนะ ฉันก็เพิ่งแต่งงานครั้งแรกไม่มีประสบการณ์ แต่งงานพวกเรามาแต่งงานกันเหรอ พวกเราสองคนอยู่ด้วยกันมันดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยหรือไงอะ สาวน้อยแต่นั้นมันธุระการยาจะแต่งงานต้องมาต่อแถวนี้ ขอบคุณค่ะ 3 2 1 จริงๆแล้วพวกเราไม่เห็นต้องใช้ทะเบียนสมรสมาผูกมัดกันเลยนี่คะ งั้นจะไปก่อนไหม จูจิงเตียนเธอคิดอะไรหยุดคิดไปเลยเด้ ทะเบียนสมรส ยึด คุณมีสิทธิ์อะไรมายึดของฉันเนี่ย เธอจะทำหายเอานะสิ ฉันบอกคุณไปแล้วว่าฉันต้องรีบกลับไปโรงเรียนไปเข้าคาบเรียน ฉันตามคำขอร้องสองข้อบนจดหมายของเธอเรียบร้อยแล้ว